สวัสดีค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีลูกอายุ ห้าถึงสิบ ปี แล้วอยากหากิจกรรมง่ายๆ สามารถทำได้ที่บ้านแถมยังฝึกพัฒนาการให้กับน้องๆอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าใช้เวลาไม่นานแถมได้ประโยชน์หลายอย่าง ต้องดูคลิปนี้กันเลยค่ะ วันนี้เราเลยอยากชวนคุณพ่อคุณแม่และน้องๆ มา DIY แกนกระดาษทิชชู่ให้กลายเป็นแกนกระดาษทิชชู่กลายร่างกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำกระดาษสีเหลืองเนี่ยห่อพันรอบเจ้าแกนกระดาษทิชชู่เลยนะคะ หลังจากเสร็จขั้นตอนแรกแล้วนะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะใช้กระดาษแข็งเพื่อเป็นฐานของมันนะคะ ให้น้องๆเนี่ยวาด วงกลมลงไปอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราติดฐานของมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำลายของตัวผึ้ง คือให้น้องๆเนี่ยเอาไม้บรรทัดวัด แล้วก็ตัดกระดาษสีดำเป็นทั้งหมดสามเส้นนะคะ ตัดเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราได้กระดาษทั้งสามเส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวในส่วนของลายเจ้าผึ้งน้อยกันนะคะ หลังจากที่เราได้ในส่วนลายของตัวผึ้งแล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งเส้นเราก็จะมาทำในส่วนหนวดของผึ้งกันนะคะ ให้น้องๆเนี่ย ตัด สองเส้นนะคะ แล้วก็แปะไปด้านในแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราติดหนวดผึ้งแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ทั้งสองเส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำในส่วนของดวงตานะคะ ให้น้องๆเนี่ยเอาเมจิกหรือปากกาดำเนี่ยวาดลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ดวงตาแล้วนะคะ มันก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้ เราก็จะไปแปะบนตัวเจ้าผึ้งน้อยกันเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ดวงตาให้เจ้าผึ้งน้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของปีกกัน ให้น้องๆเอากระดาษสีฟ้าเนี่ย มาตัดเป็นรูปปีก วาดเลขแปดลงไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดตามรอยได้เลยค่ะ จากที่เราตัดกระดาษเป็นรูปเลขแปดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะแปะไปในส่วนหลังของเจ้าผึ้งเพื่อเป็นปีกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นอกจากจะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน น้องๆ ยังได้ที่ใส่ดินสอน่ารักน่ารักไม่เหมือนใครเอาไว้ใช้อีกด้วย คลิปต่อไปทีมกิจกรรมโรงพยาบาลวิชัยเวชจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่และน้องๆ มา DIY อะไรกันต่ออย่าลืมติดตามด้วยนะคะ วันนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ขอบคุณค่ะ